บางทีเราอาจจะมีตัวนี้ติดไปขายเพิ่มได้
เราเตอร์ Wi-Fi
Access Point Access Point คือตัวกระจายสัญญาณแทนไอเนี้ยสองอันเนี่ย สมมติมี Access Point ตัวหนึ่งมีเราเตอร์ตัวหนึ่งมารวมกันมันจะกลายเป็น เราเตอร์ Wi-Fi
อืม
ก็คือบางบ้านเราบางบ้านลูกค้าเขาไม่เขาไม่มี Wi-Fi เราก็เซตออนไลน์ผ่านโน้ตบุ๊กก็ไม่ได้ เพราะมันลำบากเพราะรอบที่แล้วที่เราตั้งโจทย์กันก็คือไปว่าลูกค้ามี Wi-Fi แล้วก็ถามว่า Wi-Fi เบียดอะไรรหัสอะไรแต่ว่าถ้าเกิดบ้านเขาไม่มี Wi-Fi ก็ต้องเอาสายแลนไปจิ้ม
ครับ
ถูกป่ะเราก็ต้องเตรียมสายแลนไปด้วย คือต้องมีสายแลนติดกระเป๋าโน้ตบุ๊กไว้ไว้ไว้ต่อบ้านเขาเพราะบ้านเขาเนี่ยอาจจะเป็นเราเตอร์เฉยๆเราเตอร์ธรรมดาแล้วเราก็เอาเอาตัว hub มาต่อแล้วก็มาต่อสายจากนี้หรือไม่ก็เราติด Wi-Fi ไปบอกว่าพี่ให้ติด Access Point ไปบอกว่าพี่เพิ่มดีกว่าทำให้พี่ใช้งานง่ายขึ้นพี่อยู่แถวบ้านพี่เดินไปปากซอยพี่ก็สามารถดูกล้องได้โดยที่ไม่พี่ไม่ต้องต่อเน็ตไม่ต้องเสียเอาเราสายเชื่อมเอาผ่าน Access Point ก็ได้นี่ลองลองเซตเล่นกันดู แล้วก็ผมเอา ดี วี อาร์ ตัวใหม่กับฮาร์ดดิสก์ใหม่ๆซีซีเนี่ยมาให้แกะกล่องเล่นกันเหมือนกับเราเราเป็นของจริงอันนี้เป็นฮาร์ดดิสก์เฉพาะของกล้องวงจรปิดโดยตรง Seagate รุ่นอะไร Seagate รุ่นอะไร
อือหือ
Western รุ่นแหละ Western คา
Western สีสีสี blue เอ้ย
มันของอีกอย่าง
Western อ่ะ Western รุ่น Caviar
โอ้โหจำไม่ได้ยากอะชื่อน่ะ
Caviar Black
มันมีมันมีดำมีน้ำเงิน
แต่ blue กับ green
หลาย ยี่ห้อ
blue green เนี่ยคอมพิวเตอร์
อ่า black black เป็น ซี ซี ที วี อย่างเดียว
อ่าแล้วเนี้ยอันนี้ฮาร์ดดิสก์ Seagate เป็น เอส วี สามสิบห้า ก็คือเป็นรุ่นที่
กลางมีแล้วพี่
บาคารูดัสบาราคารูดัสอันนั้นจะเป็นใช้กับคอมพิวเตอร์ส่วนตัวนี้ใช้กับ ซี ซี ที วี อันนี้มาจาก HiView เลยครับ
มันจะพังไหม
อ๋อไฮวิวเข้าใช้ของ Seagate เหรอครับ
ใช้ของหลายตัวครับแล้วแต่เราสั่งแต่ส่วนใหญ่ Seagate เพราะว่าเขาดิวกับโรงงานพวกนี้ไว้เรียบร้อยแล้ว ลอง format ลองอะไรกันใหม่แล้วแล้วก็ไอตัว ดี วี อาร์ เนี่ยผมก็ใช้ของ HiView ที่เป็นรุ่นที่ติดกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยเป็นรุ่นที่ติดตั้งกันอยู่ที่ราคา สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นสามพัน เนี่ยสี่กล้อง
อืม
ก็เรียกเป็นรุ่นสามสิบสองตระกูลสามสิบสอง ก็ยังไม่ได้แกะเหมือนกันก็แกะกันสดๆผมก็ไม่รู้ แกะขึ้นมาจะ
สามสองศูนย์สี่สี่กล้อง
อ่ะนี่ลองอันนี้ผมจะไม่บอกนะทำกันเองนะ ผมนั่งอยู่ข้างๆเท่ากับว่าเหมือนกับว่าเราเซ็นกันแล้ว
โอ้
เรามีงานติดตั้งเลย
เป็นไปวันหนึ่งเลยอะ
ออกก่อนออก
แต่เพียงว่าผมเปลี่ยนโจทย์ใหม่ทั้งหมดไง
ออกได้เลยใช่ไหมตรงนี้
เป็นคนละยี่ห้อ ดี วี อาร์ เขาเข้าไปหาเมนูเอง ว่า ไอ พี เข้าไปแก้ตรงไหนอะไร port forward ตรงไหน
เหมือนกับเหมือนกับว่าเราไปติดตั้งเองเลย
ใช่ แล้วก็อาจจะเป็นลองของใหม่เพราะว่าบางทีอ่ะเราไปติดตั้งลูกค้าเนี่ยเราคงไม่เอารุ่นเก่าๆไปให้
ครับ ครับ
เช่น ปัจจุบันเราใช้รุ่นเลขเลขหนึ่งอยู่ แล้วอีกสักสามเดือนเนี่ยพอตอนลูกค้าเขาจะติด เราคงไม่เอารุ่นเลขหนึ่งไปขายณปัจจุบันมีรุ่นใหม่เข้ามาแล้วก็เอาพี่เอารุ่นใหม่เนี่ย มันรุ่นใหม่เพิ่งออกหนึ่งก็คือเราได้ลองของใหม่ด้วยสองลูกค้าได้ของที่เป็นรุ่นล่าสุดด้วย เราก็ได้มีประสบการณ์ในการเซตเครื่องหลาย ๆ รุ่น เพราะว่ามันมันเปลี่ยนไวเร็วนะเหมือนมือถืออะพี่ซื้อมือถือวันนี้ปั๊บ
พวกติดตั้งระบบแลนน่ะสำคัญนะ
มันมีรุ่นใหม่มาแล้ว รุ่นเก่านี่ก็คือเป็นรุ่นเก่าไป
เออ
แต่ว่า
ภายในแว็บเดียวมันจะไม่เหมือนกับสมัยก่อนที่
พอพอนาย นายทำระบบวงจรปิดแล้วใช่ป่ะ
ฮะ ฮะ
โทษทีโทษทีครับ
ผมคุยกับใครครับ
ฮะ
อ่าพอนายทำระบบวงจรปิดแล้วเนี่ยบาง พอ advance ขึ้นไปอีกอ่ะ มันก็คือการสื่อสารด้วยด้วย ไอ พี address มันจะไม่ฉายออกมาทาง
อาจารย์ทำไมไม่อยู่ตรงนั้น
ทางระ
ไม่ใช่ไม่ใช่เสียงผม
ทางระบบอย่างเดียว
ผมลืมเบาโทษทีโทษที
รู้เรื่องระบบแลน
เชิญต่อครับ
ลืมไปเลย
ลืมเลยลืมเลย
ขาดช่วง ก็คือเราเรามีแค่นี้เหรอ
เดี๋ยวกำลังมาครับอาจารย์
อ๋องั้นเอาสายเหมือนกันอาจารย์